รถครอบครัว 7 ที่นั่ง Honda Mobilio 1.5 RS ตัวท็อปปี 2015 เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มเลยนะครับ สวัสดีครับนะครับผมมาแล้วพบกันเลยนะครับผมอ้วนพ่อค้าใจดี ทีเคออโต้คาร์ 2 วันนี้เดี๋ยวพามาชมรถ นะครับ 7 ที่นั่งรถครอบครัวนะครับเครื่อง 1,500 ซีซีคันนี้เลยนะครับ Honda Mobilio 1.5 RS ปี 2015 ด้วยดีไซน์นะครับ 7 ที่นั่งนะครับผมของ Honda โฉม Mobilio ตัวนี้นะครับเป็นตัว RS ตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime นะครับผมนี่นะครับไฟตัดหมอกหน้ากระจังหน้าเนี่ยจะด้วยเป็นดีไซน์ของ RS มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอย 15 นิ้วนะครับผมดีไซน์ของ RS เลยนะครับผมไฟเลี้ยวที่กระจกตัวด้านข้างจะเห็นว่าตัวนี้เป็นสี super white สีขาวนะครับผมมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับสเกิร์ตด้านข้าง 2 ฝั่งนะครับผมนะฮะตัวนี้มีแถมในส่วนของกันสาดข้างนะครับผมกันฝนได้นะครับผมมาเลยครับมือจับโครเมียมตัวนี้นะสวยๆเลยนะครับมีในรุ่นท็อปเลยนะครับผมด้านท้ายด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยฮะก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะครับเป็นโฉม RS เลยนะครับผมนะครับโลโก้ Mobilio กับ RS นะครับเครื่อง iVTEC ตัวนี้นะครับ 1,504 เรียกว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับพร้อมเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะครับตัวนี้จะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับในรุ่นนะครับผมอ้าวเปิดด้านท้ายไป นะครับดูนะฮะพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางนะครับเบาะ7ที่นั่งนะครับผมเนี่ยสามารถพับเก็บได้วางของได้นะครับใส่ของใส่กล่องใส่อุปกรณ์นะครับผมเรียกว่าครบครันนะครับ7ที่นั่งมีลูกเด็กเล็กแดงนะครับผมนั่งได้เลยคันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับอ้าวปิดได้ง่าย ๆเลยนะครับคันนี้ด้วยความที่ว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับผมด้วยระบบไฟฟ้าเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างครบนะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับผมเบาะเนี่ยทรงสปอร์ตเลยนะครับผมนั่งสบายนะครับผมเรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานเลยนะครับมาพร้อมกับเครื่องเสียงจอ DVD Kenwood นะครับพร้อมกล้องมองหลังนะครับตัวนี้เรียกว่าครบครันเลยนะครับสามารถต่อเชื่อมต่อบลูทูธดู DVD นะครับผมต่างๆนะครับเรียกว่าสวยงามมากนะครับแล้วคันนี้มีอะไรอีกนะครับเรื่องระบบไฟฟ้านะครับผมกระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเรียกว่าได้ตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับพวกพอร์ตการเชื่อมต่อการ เสียบชาร์จต่างๆนะครับก็มีมาให้นะครับ USB AUX นะครับผมมาให้ครบเลย ไม่เท่านั้นครับผมในรถ7ที่นั่งเนี่ยนะครับผมระบบแอร์เนี่ยสำคัญมากนะฮะตัวนี้เนี่ยทาง Honda ก็ได้ให้ระบบแอร์เป็นแอร์ราวด้านหลังมาเป็นแอร์หลังคานะครับผมนะครับก็เรียกว่าเพิ่มความเย็นให้กับห้องโดยสารตอนที่ 3 ได้เลยนะครับเราคนที่นั่งแถว3นี่ไม่ต้องกลัวเลยว่าร้อนนะครับตัวนี้เนี่ย เรียกว่าตอบโจทย์การใช้งานจริงๆนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหารถ 7 ที่นั่งนะครับ สวยๆแบบนี้อยู่นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับผม Honda Mobilio 1.5 RS นะครับปี 2015 นะครับผมในราคาเพียง 399,000 บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าประวัติดีจัดได้เต็มเลยนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนเดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพ่อค้าใจดีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ